แปดจุดห้า โจทย์คือถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับศูนย์แล้ว x เท่ากับศูนย์ อ่ะ ในข้อนี้เนี่ยมันจะแบ่งได้เป็นสองกรณี เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกรณีไหนบ้าง เขียนการพิสูจน์ไว้ก่อนเลย ให้ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะ เราจะสมมุติให้ x ไม่เท่ากับศูนย์ก่อน จะได้ x ก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับนะคะ อ่ะ เหมือนที่ว่าเมื่อกี้ มันสามารถแบ่งได้เป็นสองกรณี เรามาดูกรณีที่หนึ่งกันก่อน กรณีที่หนึ่ง x เป็นสมาชิกของจำนวนนับนะ เราก็จะได้ x บวก x บวก x บวก x จะเท่ากับ x อ่ะ เป็นจำนวนนับ จำนวนนับที่ง่ายที่สุดก็คือหนึ่ง เราก็สมมติให้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่า มันก็จะเท่ากับ สี่ x อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นจำนวนเต็มบวก ตัวนี้ก็เป็นจำนวนเต็มบวก นั่นคือ อ่ะ เรามาสรุปกันก่อน สี่ x เนี่ย มันจะไม่เท่ากับศูนย์ เพราะว่ามันคือจำนวนเต็มบวกทั้งสองเลย โอเคนะ เรามาดูกันที่กรณีที่สองกันต่อ กรณีที่สองนะคะ เราจะให้เป็นลบ x จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับ มันก็จะได้เป็นลบ x บวกกับลบ x บวกกับลบ x บวกกับลบ x เท่ากับลบ x คูณกับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะ เราก็จะได้เป็น สี่ลบ x อันนี้เป็นจำนวนเต็มบวก ส่วนอันนี้เป็นจำนวนเต็มลบ ซึ่งเรามีค่าน้อยกว่าศูนย์นั่นคือลบ สี่ x มันก็จะไม่เท่ากับศูนย์เหมือนกัน อ่ะ เรามาสรุปได้แล้ว ดังนั้น x บวก x บวก x บวก x มันก็ไม่เท่ากับศูนย์ โอเค